ดูดเลือดด้วยก็ได้ ถ้าดูดเลือดมันจะเหมือนเหมือนเราตีมอนตัวนั้นสองรอบอะโอเค สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงกิจกรรมวันเพลิดเพลินของเรานะครับผมก็คือการเก็บค่ากำลังอีกแล้วนะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำ challenge กัน เพราะว่าเป็นอ่าเป็นเก็บค่ากำลังแบบตีมอนเนาะเพราะมันมันจะสุ่มว่าเราจะได้ความรู้หรือไม่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาแข่งกันไอ้นี่แฟนผมนะครับสวัสดีหน่อยครับสวัสดีคนดูหน่อย
ต้อง ต้องบอกเขาด้วยว่า
ครับผม
ทำไมมันถึงเกิดอะไร แบบนี้ขึ้น
ก็แค่อยู่ๆนอนแล้วก็คิดขึ้นมาได้นะเอาจริง
ไม่ มันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้น
ๆมีเรื่องราวด้วยเหรอ
<chuckles> มีเรื่องราว
เรื่องราวคืออะไรคะ
เรื่องราวก็คือเก็บค่ากำลังวิชตัวหนึ่งมาแล้วไม่เคยได้เลย
มีเหตุมีผลก็คือ
แล้วพอไปกระปุกปุ๊บ
อือฮึ
ก็ได้ปั๊บ
พอไป พอไปปุ๊บก็ได้ปั๊บอ่ะเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะผมก็คือมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะผมตรงไอ้นี่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนนี่สุสานดวงดาวตรงนี้นะแล้วก็ผมได้ใน stream แล้วนะสำหรับไอ้ตัวตัวสุดท้ายของผมที่มันหายากมากๆเลยนะไอ้ตัวหัวหน้าแก๊งมันอะเออหายากมากๆเลยแล้วผมพาแฟนไปด้วยมันเกิดแบบโอ้โหเกิดแบบเหมือนเหมือนเป็นมอนธรรมดาทุกคนผมก็เลยได้มาจนได้นะสำหรับในส่วนของตรงอ่าความรู้ตรงส่วนนั้นได้มาอีกหนึ่งกำลังไปกันแค่สี่รอบเท่านั้นสามรอบด้วย
เราไปกันกี่รอบ สาม รอบ <chuckles> แค่ สาม รอบ
ชีวิตโหดร้ายมากครับ
เริ่มกันเลย ใครที่ได้ก่อนคนนั้นในแคมเพนนี้
ใช่ ใช่ครับเอาละ
ใน พร้อมแล้ว
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครั้งนี้ผมมากับแฟนผมว่าผมน่าจะได้เร็วแน่นอนไปครับลุยเลย
ครับ ได้แล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริง
ทุกคนครับ
<chuckles> จึกเดียว
ครับผมทุกคนก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผมแฟนผมได้ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับผมเจอกันคลิปหน้า
ยัง หนูยังไม่ได้ตัวพ่อมัน
วันนี้ วันวันนี้ขอขอขอลาไปก่อนนะครับผมทุกคนไปแล้วครับเออทุกคนเราก็มาต่อกันแล้วนะกับการเก็บค่ากำลังแข่งกับแฟนนะครับผมตัวแรกผ่านไปแล้วเนาะเอองงเหมือนกันคลิปนี้อาจจะจบภายในไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับผมทุกคนอันนี้คือยังไม่รวมตัดต่อนะตัดต่อทุกคนอาจจะเห็นสักหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรอย่างนี้เอาละไป
หนูชนะ หนึ่งศูนย์
ครับผมแฟนผมชนะไปหนึ่งศูนย์งงเลยโอ้โหขับไม่ตรงแล้วอะตอนนี้
ต่อไปตัวไหน ตัวไหน
ต่อไปต่อไปเป็นกวางครับกวางเขาคามาซิเวียตัวเมียด้วยนะนี่เป็นไงแค่ชื่อก็รู้สึกแล้วว่ามันมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็
ได้ แต่หนูไม่เคยตีเลย
มีรูปแบบ มีรูปแบบที่ยากแน่นอนเอาละ
โอเค
ทีนี้
มันอยู่อันที่เท่าไร กวางเขาคามาซิเวีย
โอ้โหเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูให้นะ
กระดอง คามาซิเวียตัวเมีย
ใช่แถวนี้แหละแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะกระบี่อย่าพึ่งนะหยุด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 ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น เราอัดต่อเลยก็
นี้
ทุกคน
ข้างบน
เราก็มาต่อกันตัวที่สองเนาะอันนี้คือสองในสามใช่ไหมชนะสองในสามถูกไหม
ใช่
โอเคเราก็
เฮ้ย
เราก็จะหาเอ่อความรู้ตัวนี้นะครับผมซึ่ง
หาความรู้ในการขึ้นเขาก่อนนะ
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยก็คือต้องได้ไอไอกวางตัวต่อไปนะผมก็คือกวางเขาคามาซีเวียตัวเมียนะครับผมซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีความยากในการหาพอสมควรนี่มันจะอยู่ใกล้ๆกับกวางมูสครับทุกคนนี่มันคือตัวมันคือตัวนี้
เขาเฮ้ยได้กวางเขาคามาซีเวียแล้ว
จริงไหมเนี่ย
ได้แล้ว
กวางเขาคามาซีเวียตัวเมียนะ
แต่ว่ายังไม่ได้ตัวเมีย
โอเคโอเคไม่ได้นะเยี่ยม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 โอเค
นี่คือกวาง
โอเค
มันอยู่ตรงไหน
ผมจะอยู่นี่คุณจะอยู่ไหน
นั่นน่ะ
มันมันมีอยู่ตรงนี้แค่แบบสามสี่ห้าตัวแค่นั้นเอง
หาไม่เจอ เอ้าแล้วเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้ทุกคน เอ่อ โอ้โอ้
คุณเข้าไปทำไมตรงนั้นมันมีเหรอ
อืมเขาพยายามเช็คมันเหมือนมันบอกว่ามันมี
เฮ้ย
ผมไม่มีเว้ยผมมาทำไมตรงนี้เนี่ย
คือต้องย้ายเซิร์ฟ
ใช่ต้องย้ายเซิร์ฟละเราจะต้องย้ายเซิร์ฟเพื่อหามันนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ให้เจอให้ได้เยอะที่สุดให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม
ไปความรู้มาเว้ย
ตัวที่เราเฮ้ยได้ความมุนแล้วตัวที่เราอยากได้คือเขากวางคามาซีเวียตัวเมีย อ่ะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของเรา
กวางเขา
กวางเขาเขากวางกวางเขาอ่ะ <laughs> ใช่ นี่ครับนี่ตัวนี้เลยมาปักยัง โอเคโอเค ตรงนี้มีครับทุกคน มันไม่ drop นะแต่ว่าเรายังคงสามารถที่จะแล่เนื้อมันเพื่อไปต่อมันต้องได้สักอันแหละทุกคนจริง
มันไม่เกิดมันไม่เกิด
จริงมันไม่เกิดจริง
มันไม่เกิดเออ
มันอาจจะเกิดช้านิดหนึ่ง
วิ
ได้ลมหายใจนางฟ้ามานะครับผมทุกคนถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ โอ้ my god
บอ
ฝั่งนู้นเขาชิวจัดจริงมาเกิดลงกันตรงนี้สิ
คุณจะย้ายเซิร์ฟไปตลอด
ใช่ครับผมจะย้ายเซิร์ฟเพื่อหามัน
ไม่ย้ายเซิร์ฟให้ผม
เฮ้ย ถ้าได้ก่อนนี้เศร้านะ
คุณชนะ
ใช่
แต่แต่คุณก็โกงกว่าแต่ว่าผมภูมิใจกับไอตัวนาตีชึกเดียวเลย
ผมเก่งมาก เฮ้ย ต้องหายเจอนะผมทุกคนนี่
โอ้ยเลือดกวางสี่พันห้า
ถูกจัด
แม่ง หากวางแปลภาษาเรากำลังมาเก็บของ
ใช่ แต่เราต้องการความรู้ ความรู้คู่ชีวิต
โฮโฮโฮอย่า
อ่ะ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 เออ
<chuckles> เราลงไป
น่ากลัวมาก โอเคครับทุกคน เราพยายามที่จะหาอย่างมาก ได้ก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์ What จริงหนังหนังหนึ่งเฮ้ย
เอาล่ะ
ได้แล้ว เย้
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าครับ หนึ่งเท่า โอเค เรียบร้อยครับ ผมสามารถที่จะชนะได้ หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
ชนะได้มาตีแล้วด้วยซ้ำ
ไม่เคย ไม่เคย
โกหกตกนรก
เรื่องจริง เรื่องจริง ตัวนี้มันไม่เคยตีเลยซุปเปอร์ซุปเปอร์ซู
อารมณ์ดีหรือเปล่าอารมณ์ร้ายหรือเปล่า
โอเค ลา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 
ปปีทำได้หรือเปล่าเราตีฉึกเดียวเราได้เลยอะ
อาเลอาเลโยเยเย ฮัลโหลฮัลโหลอาเลอาเล ตื้อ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 
ไม่หรอ
โอเคจบไปอีกหนึ่งตัว
เอาเลย
ครับผม
เปิดยัง
นี่คือมอนอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาตีกันนะผมค้างคาวป่านะ โอเคทุกคน ไปเริ่มเลยอะไรบีเปิดก่อนเลย ปากค่ายเออ นะ
ได้แล้ว
จริงเหรอ
<laughs> จริงทั้งเข้าป่า
ปล่อยให้ไหล ไป ทุกคน คลิปนี้มันจะไม่ถึงห้านาทีจริงด้วยอ่ะ ผมพูดเล่นๆนะตอนแรก
ตีไปแปะเดียว
แฟนผมตีแป๊บเดียวตายเลย โอ้ my god
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค ครั้งนี้คือบีชนะครับ เราพ่ายแพ้ต่อ
เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
เราพ่ายแพ้ต่อ
เปล่า
เราพ่ายแพ้ต่อภรรเมีย
เอา
ของเรานะครับ
เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
คือช่างโหดร้ายมากเออ
เอาอีกเปล่าเอาอีกกระเปล่า
เออ
สามในห้าอะสามในห้าอะเนี่ย
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมคลิปนี้จะเจอเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โชคดีครับผมทุกคนขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปเลยทีเดียวเชียวไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม